สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 11 มีนาคม 2559 สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน เดี๋ยวเรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้นะครับ เมื่อคืนวานนี้นะฮะหลังจาก ประกาศทำ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะทางฝั่งยูโรโซนนะครับ ก็ราคาก็ ค่อนข้างจะสวิงพอสมควรนะฮะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับก่อนปิดตลาด ราคาก็มีการดีดตัวขึ้นนะฮะ โดยทำจุดสูงสุดนะฮะบริเวณ 1,282 เหรียญนะครับซึ่งเป็นจุดไฮสุดในรอบนี้นะฮะแล้วก็ เป้าหมายถัดไปนะครับ 1,293 เหรียญและก็ 1,305 เหรียญจะเป็นจุดหมายปลายทางของรอบนี้นะครับดังนั้น นักทุนที่เข้าซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สถานะที่มีกำไรควรจะ แบ่ง ทำกำไรออกไปก่อนนะครับเมื่อราคาเคลื่อนตัวเข้าหาแนวต้านดังกล่าวนะครับ แล้วก็ เมื่อราคาเคลื่อนตัวถึงบริเวณแนวต้านดังกล่าวนะครับ ปิดสถานะทำไรนะฮะแล้วสลับหน้ามาเปิดเล่นฝั่งขายแทนดูบ้างนะครับซึ่งเรามองว่า ราคา อาจจะมีการพักตัวลงมา ในครั้งใหญ่นะฮะอาจจะเป็นกับการปรับฐานรอบใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะมีการ ย่อตัวลงมานะครับดังนั้นเนี่ย นักลงทุนอาจจะต้อง ปิดสถานะทำอะไรออกไปก่อน นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันกันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวัน นะครับแนวต้านแรก 1,289 เหรียญแนวต้านที่2 1,294 เหรียญแนวต้านที่3 1,305 เหรียญนะครับส่วนแนวรับ แรก 1,266 เหรียญ แนวรับที่2 1,255 เหรียญแล้วก็แนวรับสุดท้าย 1,247 เหรียญนะครับวันนี้ราคาก็กำลังเคลื่อนตัวเข้าหาแนวต้านนะครับสำหรับท่านที่มีกำไรแนะปิดสถานะทำอะไรออกไปก่อนนะครับแล้วค่อยมาสลับหน้าเปิดเล่นฝั่งขายแทนสำหรับวันนี้ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ